นะครับอันนี้ศีรษะศีรษะมันจะโตหน่อยเป็นเรื่องธรรมดานี่หัวนี่ก้นนี่สายสะดือนะ
ค่ะ
โอเคเห็นหัวใจด้วยนะเดี๋ยวให้ดู นี่เราก็วัดความยาวหัวถึงก้น
อยากฟังเสียงหัวใจนี่แหละค่ะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวครับใจเย็นอ่าอันนี้ได้แปดประมาณแปดสัปดาห์นะครับ
ครับ
แปดสัปดาห์ตอนนี้เมื่อกี้บอกหมอเท่าไหร่เก้า
<laughs> ค่ะ
อ๋อไม่ตรง นะไม่ตรงนะ วัดได้แค่แปด
ค่ะ
บางทีอาจจะเป็นคนประจำเดือนเคลื่อนอะไรนี่ไข่ถูกไข่แดงนะฮะนี่ตัวเด็ก
รอบประจำเดือนหนูประมาณสามสิบเจ็ดสามสิบแปดวันนะคะ
เออนั่นแหละมันจะเลื่อนมันเลยไปอาทิตย์หนึ่งไง
ค่ะ
มันอายุครรภ์มันก็จะน้อยกว่าคนปกติอาทิตย์หนึ่ง เดี๋ยวเห็นหัวใจไหมเห็นไหม
ค่ะ
เสียงตุบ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 
อ่าตุ๊บๆอยู่ครับ ที่ให้มองเฉยๆนี่ให้ฟัง ก็มีลุกดิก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  นะ อันนี้ก็ได้ร้อยแปดสิบห้าปกตินะครับเต้นได้ร้อยหกสิบร้อยแปดสิบกว่าได้นะแต่อายุครรภ์มากๆขึ้นพอเกินสามเดือนก็ร้อยยี่สิบร้อยหกสิบ นะช่วงแรกๆจะเร็วนะเป็นธรรมชาติ ตามพัฒนาการของระบบประสาทนะฮะ นะดู เราจะเห็นตัวหัวนะหัวก็ตัวเนาะติ่งแขนติ่งขาจะดูยากเพราะมันเล็กนะฮะเดี๋ยวพยายามดู เดี๋ยวจะมองเห็นไหมมันจะไม่เห็นหรอกเพราะมันเล็ก อาจจะเห็นเป็นเป็นเงาเงานิดนิดอย่างเงี้ยเหมือนจะมีเอ๊ะมีแขนหรือเปล่าอะไรเงี้ย นะครับมันจะเล็กๆมันจะไม่ชัดเป็นเรื่องธรรมดานะครับเพราะมองไม่เห็นเพราะมันเล็ก ขาก็ คล้ายๆอะไรเงี้ยมันยังไม่ได้ชัดมากนะ
ค่ะ
แต่ก็พอเห็น เดี๋ยวจะถอยนิดนึง อันนี้หมอไขสกูนิดนึงแล้วก็ จะดูว่าเห็นตัวเดียวเนาะไม่มีใครแฝงแอบอยู่ที่ไหนเนาะคันเดียวคันเดียวคันเดียว
อืม
นะไม่ใช่คันแฝง แล้วก็นี่จะดูมดลูกนะครับแล้วก็เห็นตัว มดลูกก็โอเค อันนี้ปากมดลูกอยู่ตรงนี้นี่ปากมดลูก นี่ตัวมดลูกนะครับ ก็ลักษณะรูปร่างหน้าตามดลูกไม่ได้มีอะไรผิดสังเกตนะครับ ไม่มีเนื้องอกนะผมสวยงาม ไปดูปีกด้านขวาด้านซ้ายรังไข่โตไหม อันนี้ มดลูกนะฮะปีกไม่มีซิสไม่มีก้อนอะไรโผล่มานะตรงนี้น่าจะเป็นรังไข่ รูปร่างหน้าตาปกติตรงนี้ ข้างซ้ายนะ บางทีก็ไม่เห็นนะบางทีจะดูยาก ถ้าโตมันจะเห็นเอางี้
อืม
ถ้าไม่โต ถ้าเล็กๆหรือไม่โตก็ไม่เป็นไรไม่เห็นก็ไม่เป็นไร เนี่ยอย่างเงี้ยที่บอกไปว่าข้างขวาเนี่ยมองไม่เห็น ขวามองไม่เห็นไม่เห็นก็คือมันเล็กคือไม่โตนะ ไม่ชัดนะจะเห็นข้างข้างซ้ายนะ ข้างซ้ายเห็นหน่อยข้างขวาไม่ชัดก็ถือว่าไม่มีอะไรนะ ก็ปกติดีก็อายุครรภ์เฉลี่ยก็ตรงนี้แปดอาทิตย์หนึ่งวัน